Hey yo what's up everyone welcome back to ARK กันนะครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะครับจะพามาชมขี้ลอยทุยไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไม่ขี้ลอยกันกระจุยกระจายเลยตัวนี้นะครับเป็นตัวมังกรแดงผมตั้งชื่อว่าโลชินะเดี๋ยววันนี้เราจะพามันไปเล่นต่อเพราะว่า part ที่แล้วยังเล่นไม่กระหน่ำหนำใจเลย พอดีว่าใช้เวลาในการจับนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้จะออกเดินทางด้วย เดี๋ยวลองพลังไฟหน่อยเด้โอ้โหเต็มกระบาล โคตรแรง แล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นเอ่อควันแดงๆอ่ะคล้ายๆ ควันจากหินดินทรายนะครับที่เข้มมาก ลองทีนี้ได้เปล่าวะ ไม่ได้แล้วใช้ stamina เยอะมากเลยท่านี้ เดี๋ยวเติม stamina เยอะๆหน่อย ยังไม่ได้ไปจับตัวที่แบบว่าเลเวลเยอะนะ เพราะว่า ไม่เกิดครับ มันจะเกิดครั้งเดียวแล้วมันหายหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เออ เดี๋ยวนี้ผมก็จะไปไอ้นี่ดีกว่าโคลอนไฮแลนด์เดี๋ยวเรา warp ไปโคลอนไฮแลนด์กันเลย จะได้ไปดูว่าตรงนู้นจะมีตัวอะไรมาเกิดใหม่ๆบ้างนะครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่โคลอนไฮแลนด์นะ เดี๋ยวเราลองพลังกับคอยาวกันหน่อยดิ ลองครับลองปล่อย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  เดี๋ยวไม่ออก cooldown นานขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ออกครับทุกคน มายังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค ไปลอง เรียบร้อย โอ้โห แรงอยู่ แรงแรงแรงเพราะ damage เราแค่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ โดนไปตุ้มเดียวนะสำหรับ fireball เอาอยู่ แต่ว่าไอ้ Fire Breath ที่เป็นการพ่นเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยแรงครับ เต่าตายไหมเต่าตาย แต่ลองคอยาวดิ คอยาวตายปะเดี๋ยวลองอีกทีนึง อ่ะ เป็นไงบ้าง คอยาวเหมือนไม่โดนครับ การใช้กรงเล็บ ดูดิกรงเล็บตีอย่างนานเลย อ่ะไฟมายังไฟมาแล้ว ไฟก็ไม่ตายครับทุกคน แสดงว่าไอ้พลังที่เป็น fireball เนี่ย ถ้าโดนจังๆ คือแรงที่สุด แล้วก็ไอ้ตัวเมื่อกี้ก็เลเวลมันก็เยอะด้วย มาอีกลูกป่าอีกลูกหนึ่งลองดูหน่อย อ่ะไป ออกไหมออกไหม ไม่ออก เหมือนมันจะออกยากอยู่เหมือนกันนะ ออกบ้างไม่ออกบ้าง น่าจะเป็นการ cooldown อ่ะเผาไฟ ไฟนี่ดูเหมือนว่าจะพ่นจากที่สูงแล้วจะโดนลำบาก อ่ะตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก วันนี้มาถึงนี่ก็ หมอกลงแต่หัววันเลยเว้ย เดี๋ยวลองคีบดูที่คีบได้เปล่าวะ เดี๋ยวนะ มันไม่คีบ อ๋อ มันเป็นกรงเล็บแทนว่ะ มันไม่คีบว่ะกด C ตอนแรกนึกว่าเป็นการหยิบแบบตัวอะไรขึ้นมานะ ที่ไหนได้ มันเป็นการแบบใช้กรงเล็บจู่โจม ไฟมายังไฟมายัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ เต็มเต็มเต็มเหนียว เดี๋ยวนี้มาด้านนี้ดีกว่า เออ ตรงนี้อากาศดีเว้ย อากาศดีอากาศดี แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีตัวอะไรให้จับ มีคนบอกผมว่าไอซูจิโนโกะที่มันเป็นงูตัวเล็กๆเนี่ยทำค่าสลบดีมาก เดี๋ยวเราจะหาเหยื่อก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะว้าไปเอามันมาช่วยจับแล้วกัน ตอนเนี้ย ผมอยากจะได้แบบตัวเท่ๆ ไม่ค่อยมีเลยนะ speed ก็ยังช้าอยู่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนี้ดีกว่ามั้งอ่า ข้างล่างนี้เราก็ไม่ค่อยได้ไป เฮ้ยทำไมมาตรงนี้เริ่มมืด เดี๋ยวนะครับทุกคน อยู่ดีๆก็เริ่มมืดขึ้นมาว่ะ ตรงนี้จะมีแดนน้ำแข็งครับ พื้นที่มันเรียบมากแล้วก็มันมีอะไรเนี่ย ไอ้เล็กๆนี่คืออะไรวะเศษอะไรวะเศษหินเหรอเฮ้ยหินโคตรเยอะฟาร์มได้หมดวะเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อเป็นหินประกอบฉากไม่สามารถฟาร์มได้นะครับสำหรับมังกรตัวเนี้ยผมตั้งชื่อว่าโลชินะทุกคน อ่าแต่ว่าดูเหมือนในตัวเลเวลมันจะไม่เปลี่ยนชื่อให้เว้ย อ่าเติม damage ไปก่อน นี่เดี๋ยวลงดูนี้ดีกว่าตรงนี้นี่ก็ไม่ค่อยได้มาเลยนะเอาแล้วทุกคนดูเหมือนว่าเราเจอตัวน่าสนใจด้านล่างหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ Acrocanthosaurus นะครับผมโคตรเท่ ค่าสลบ แปดพันหกร้อย ไปเอาไอ้งูตัวเล็กมาไหวไหมเนี่ย <laughs> ดูดิเออลองดูดิเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหาที่ warp ก่อน ฝั่งนี้มีคาโน่คาโน่สีสวยด้วยเดี๋ยวเราเคลียร์เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โอ้ ไม่คือแปลกใจว่าทำไมโดนน้ำแข็งวะ อ๋อตรงนั้นคือห้ามเข้า โอ้โหมันทำแบบอ๋อมันเป็นควันตลอดเวลาที่จะทำให้เราแบบแข็งตัวได้นะครับผมใครมีปัญหาไม่แข็งตัวก็ <laughs> เข้ามาตรงนี้ได้ อุ้ยเสียงคำรามมันดังมากเลยนะ โคตรเท่เลยว่ะ โอเคว้ามาถึงนะครับไอซูจิโนโกะไปลองมึงเขาบอกมึงทำค่าสลบดีถ้าเกิดว่ามึงทำค่าสลบไม่ได้มึงก็ตายฟรี <laughs> ไปลองไปลองเดี๋ยวเนื้อกินไปด้วย เนื้อมีเพิ่มมาอีกเอาละ จัดมาเลยโอ้หิวน้ำอีกเว้ยแต่ไม่เป็นไรตรงนู้นมีน้ำกินอยู่ เดี๋ยวถ้าใจดีก็คือน่าจะเอาม้าไปด้วยนะ ม้าไปเก็บด้านนู้นยังวะยังอยู่ แต่ว่าเราจะใช้ไอ้ซูจิโนโกะนะครับในการจับ เอามา หลบออกมา warp ตรงนี้จะได้ไม่ติด กลับไปด้วย last location อ่าเดี๋ยวตัวนู้นนี่อาจจะต้องใช้ที่ขี่นะอาโคคันโทอะไรเนี่ยที่ขี่อาโคเนี่ยมันจะมีสองแบบคือมันจะมี bot สองตัวไงมันจะมีอาโคทั้งคู่ไม่รู้ว่าอาโคไหนใช้กันแน่ น่าจะเป็นอาโคธรรมดาตัวเนี้ยนะครับที่ต้องการเหล็กห้าสิบ อันข้างล่างนี้เหมือนจะนั่งได้สองคนปะวะไม่แน่ใจ อาจจะเป็นคนละ mod กันทำไมซูจิโนโกะมันร่วงอะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มานี่ก่อน เราต้องวางเตียงบ้างเปล่าวะเนี่ย คงจะต้องวางหรอมั้งเดี๋ยวนะเราต้องไปกระโดดด้านนู้นก่อนแล้วค่อยไปวางเตียงฝั่งนู้น อ่าโดดข้ามมาก่อน นู้นอะไรวะเนี่ยอันนู้นฝั่งนู้นคาโน่ไม่เป็นไร มาแล้วเตียงลงริมน้ำนี่แล้วกัน นะคราฟก่อนนะครับน่าจะคราฟได้ มาสองเตียงเหมือนเดิม เผื่อไว้กันพลาด อ่ะโอ้ลงไปเตียงเดียวแล้วพอดีเมื่อกี้มันคราฟมันเลยไม่ลงเบิ้ลวิ่งโคตรไวเลยแกริมัสหนีคาโน่มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยอ่ะ อยู่ครับทีเดียว มามึงมึงต่อมึงต่อมีคนถามว่าทำไมช่วงนี้เข้าเกมแล้วผมว่าไดโนเสาร์มีแต่ไดโนเสาร์พันสีคือมันช่วงคริสต์มาสไงทุกคน อ่ะเรียบร้อยครับ ทีนี้ให้ไอ้ซูจิโนโกะไปลุยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซูจิโนโกะทน damage มาได้ปะเนี่ย แล้วก็ด้านบนนู้นไอ้นั่นด้วย Alpha Raptor ด้วยโอ้โห ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวเล็กๆก่อนฆ่าตัวเล็กๆก่อนแล้วกัน โอ้พลังกระแทกมันแบบเหมือนมีรัศมีไกลมากจัดการไอ้หมานี่ด้วยไฮยาโนดอนโอ้โหคาโนปิวเออหวดหวดหวด สลบไป หมาต่อหมาต่อ มานี่มานี่มึงจะไปไหน ไม่รู้ว่าไอการ tame เค โอ นี่มันชัวร์หรือเปล่านะอุ้ยทำไมตัวนี้อึดจังวะเนี่ยโอ้โห หมามันสุดยอดเลยว่ะโอ้ย หมาโอ้โหกว่าจะตาย ยากกว่าคาโน่อีกเอาแพ็คคิหลบไป หลบไปก่อนหลบไปก่อนไอตัวอาโคนี่ดูเหมือนว่าจะไม่ยุ่งกับเราเดี๋ยวเตะแพ็คคิด้วย เอาไปเอาให้หลับให้หมด เดี๋ยวค่อยจับทีเดียวเลย หมาอีกตัวหนึ่งหมาอีกตัวหนึ่ง อย่าให้มีใครมาวุ่นวายครับเด็ดขาดคาโน่มึงมานี่จะไปไหนจะไปไหน เรียบร้อยเหลือแต่อัลฟาแรปเตอร์อันนี้คือปัญหาอยู่เหมือนกัน โอเคล่อมาครับล่อมาล่อมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย ทำอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหหัวกระแทกซูจิโนโกะบวก ไปครับ สั่งซูจิโนโกะเข้าลุยครับผมมาถอยล่อมา ถ้าเราหลบขึ้นเปล่า เดี๋ยวนะ เฮ้ยข้าเราหลบไม่ขึ้นเลยโดนตีปิวอย่างเดียวนะ ส่งไปตายชัดๆเลยกูว่ามึงได้กัดมันทั้งทีปะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยครับซูจิโนโกะโอ้โหทุกคน ทุกคนหลอกปะเนี่ยซูจิโนโกะจะตายเอานะ ลองหวดเอาเดี๋ยวไม่ใช่ มันน่าจะไม่ได้จับด้วยวิธีนี้แล้วแหละ tame เค โอ จริงแต่ไม่ใช่เทคนิคนี้ว่ะ ยังไงดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรับซูจิโนโกะคืนก่อนพัดสี่แป๊บ หายไปไหนละอยู่นี่อยู่นี่โอเค มัน tame เค โอ ก็จริงแต่ว่าใช้เทคนิคนี้ไม่ได้ครับ อาจจะต้องยิงที่คอเปล่าวะ อาจจะต้องใช้ปืนใช้อะไรอ่ะผมขอเวลาไปหาเทคนิคก่อนนี่คือการเจอครั้งแรก แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาจับมันด้วยก็เลยไม่ได้วางแผนดูวิธีจับมานะครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ค้นพบวิธีในการจับแล้วนะครับสำหรับตัวอาโครเวอร์ชันเนี้ยจะเป็นของ Monster and More ซึ่งจะจับด้วย Drug Meat นะครับผมน่าจะใช่นะ อ่าตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหามันจะเพิ่มค่าระบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้ประมาณสี่อันเอาละเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่พร้อมกับ Drug Meat นะทุกคนเอาละทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาจับกันแล้วนะครับเดี๋ยวต้องล่อมันมาก่อน มันไม่ยอมมาทางผมแม่งคำรามอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมานี่ก่อน โดนปะวะเมื่อกี้น่าจะไม่โดนยิงใหม่ เออโดนโดนโดนเสียงโดนมาดิ ผมต้องยิงล่อมันมาก่อน เหมือนมันจะไปตามม้าอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้ม้าตายแน่มึงตายแน่ปั๊มเรียบร้อยเสร็จครับผมมา ทีนี้มาทางเราไอเนื้อตัวนี้ค่อนข้างหนักนะผมก็ทำการใส่ไว้ที่ม้าด้วยที่ผมด้วยอ่ะโยนไปก่อนชุดหนึ่งแล้วก็ถอยห่างเลย น่าเอาเนื้อวางนะครับไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า กินเปล่าวะแม่งไม่กินมันจะแดกกูมันจะแดกกูทุกคน เดี๋ยวนะหรือว่ามันต้อง drop จากตัวผมถ้า drop จากม้าอาจจะไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว drop drop ไปก่อน สามขาวหลบไปหลบไปเตะไปก่อนเตะไปก่อนเดี๋ยวเกะกะอ่ะต้องทำให้พวกนี้แบบตายตายให้หมดอะ ถ้าพวกมันตายหมดนี่จะดีมากเพราะมันวิ่งป้วนเปี้ยนมาก พอมันป้วนเปี้ยนเนี่ยมันก็น่าจะไม่กินนะเดี๋ยวพยายามใช้เนื้อที่ drop จากตัวเราไปก่อน อ่ะโอเค drop ไปแล้วครับตอนนี้ ค่า drop ยังไม่ขึ้นครับผม มันจะมีสองเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราจะยิงแล้วก็พอโดนยิงเรื่อยๆจะป้อน narcotic นะเวอร์ชันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัลฟานี่ก็เอาไว้ไม่ได้วะแล้วม้าผมนี่แบบช่วยงานช่วยการไม่ได้เลยรอบนี้เพราะว่า มันต้องทำ damage ไงแต่กู damage ดันเบาหรือว่าเราจะกลับไปเปลี่ยนตัวก่อนดีไหมเนี่ย ดูเหมือนไอ Acrocanthosaurus มันไล่ตีไม่เลิกเลยเว้ยต้องเอาไปเอาแอนจานัทแล้วมั้งเนี่ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวแอนจานัทแล้วกันนะอย่างนี้น่าจะนานน่าดูเสียเวลา กลับบ้านแป๊บเดี๋ยวมาใหม่เอาละทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นแอนจานัทไป เดินออกมาก่อนเดินออกมาก่อน ว้าไปด้วยร้าน location ทีเนี้ยจะเคลียร์สบายหน่อยเดี๋ยวผมไม่ต้องกดเก็บรีโมท <laughs> เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหากดเจ็ดเก็บรีโมทแทนดีกว่าถ้ากด Q แม่งเดี๋ยวมันเล่นท่ามาแล้ว raptor alpha อยู่ไหนอยู่ด้านนี้กูเคลียร์ก่อนกูเคลียร์ก่อนมามึงมาโดนเปล่า โดนเปล่าโดนแต่หมากับไอ้คาโน่ไม่โดน raptor อยู่ไกลเกินมั้ง มาตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตีนะนี่นะวุ่นวายนะจัดค่ายหมด คือไม่ให้มีสัตว์เหลือเล็ดลอดนะครับเขตนี้เลย มันถึงจะดีที่สุด งั้นวุ่นวายส่วนไอ้พวกเนื้อพวกอะไรนี่เดี๋ยวมันน่าจะกินเอง แกลีมิมัสแม่งไวมากแทบตามไม่ทัน กินบางอย่างว่าเนื้อเนื้อเหมือนจะยังไม่กิน ผมไล่เก็บพวกสัตว์ป่าพวกนี้ก่อนจัดไปจัดไป ตายให้หมดพวกมึงตายให้หมด ตายให้หมดตายให้หมดอย่าขวาง อ่ะเรียบร้อยทีนี้ยังไงต่อเหลือแต่กูแล้วมันก็จะแดกกูอยู่ดีมันไม่แดกเนื้อว่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่ะไปไปไป กูก็ drop ไปแล้วนี่หว่าทำไมยังไม่ได้วะเนี่ย ก็ยังจะตามล่อผมอย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้โหสัตว์มันเยอะว่ะ กินยังกินยังยังไม่กินเลยเนื้อยังไม่กินเลย เคลียร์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  เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้า มันมีวิธีพิเศษอย่างอื่นหรือเปล่าโอ้โหจัดการตัวอะไรวะเนี่ยตรงนี้ ไม่ได้เหรอ ยังไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะโยนไปอีกสักชิ้นหนึ่งแล้วกันอย่าเข้ามาเอาไปเอาเนื้อไป กินเนื้อนู่นเลยโอ้โหกระทืบเนื้อ มันไม่สนใจว่ะ หรือเราต้องเอาเนื้อมาใส่เลขศูนย์แล้วก็ค่อย drop วะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะใส่เลขศูนย์ก่อน โอเคเมื่อกี้ดูเหมือนมันจะหยุด ไม่ได้ว่ะเหมือนมันไปไล่ตีตัวนี้ มึงยังเหลืออีกเหรอเนี่ยไอหมาพวกนี้โอ้โห อ่ะทีนี้ drop จากเลขศูนย์ครับได้เปล่าไม่รู้ ลอง drop จากเลขศูนย์ดูยังไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อาจจะต้องร้อยมันสงบนิดนึง จริงๆเราควรล้อมรั้วไหมบอกว่าอ่ะนะสงบแล้วสงบแล้วทุกคน สงบแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวรอมันไปกินเนื้อ รอมันกินเนื้อที่เรา drop เอาไว้ เอาละดูเหมือนว่ามันจะเห็นเนื้อหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวตอนเนี้ยดูเหมือนว่ามันจะกินแล้วทุกคนนานามันขึ้นไปแล้ว สองพัน นะครับผม เดี๋ยวเราต้องคอยแบบโปรยนะครับในส่วนของเนื้อไว้แถวนี้ ถ้าลงจากสัตว์น่าจะดีกว่าอ่าผมโปรยไปก่อน โปรยไป รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดนี้จะดีขึ้น ตรงนู้นก็มีอีกก้อนหนึ่งนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปกินเมื่อไหร่ ทางที่ดีก็คือเราต้องล้อมรั้วไว้อะอันนี้ผมไม่ได้ล้อมรั้วด้วย นะ ถ้าเกิดว่ามีตัวอื่นเข้ามาอาจจะมีปัญหานิดนึง ตอนนี้เนื้อโปรยไปค่อนข้างทั่ว แต่ว่าฝั่งนู้นยังไม่มี เดี๋ยวต้องไปโปรยด้านนู้นด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกินบ่อยไหมนะสำหรับเนื้อไอ้พวกนี้ ต้องกินทั้งหมดสี่อัน มาทางนี้มาทางนี้ไอ้หนู ทางนี้เลยทางนี้เลย เดี๋ยวผมโรยไปเลย ผมว่ามันไม่กัดผมหรอกนะครับ ตอนนี้ อ่ะไป จัดไปถอย โรยแล้วก็ถอย แต่ผมชอบอวิธีในการจับของหมอดตัวนี้นะ มันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แหวกแนวหลายตัวอยู่ ตอนนี้มันเดินผ่านเนื้อผมไปมันเมินไว้ <laughs> มันเมินอาจจะต้องรอนะครับ พอสมควรไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหมือนจะไปแล้วเหมือนจะไปแล้วเห็นเนื้อแล้วครับ ใช่เปล่าใช่เปล่าอ่าโอเค มันก็จะกินประมาณนี้นะครับผมทุกคน อ่าวิธีในการจับก็คือไม่ยากมาก ถ้าจะให้ดีคือล้อมรั้วง่ายสุดอ่ะนี่โอเคน่าจะเหลืออีก เต็มที่ก็คือสองอันครับ อีกสองอันอีกสองอันอ่ะโรยเลย โชคดีนะเอาเนื้อมาเกินไหนบอกขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบ้า มันมีการลดลงได้ของค่าสลบที่มันกินมันขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงแต่ก่อนมันจะกินลูกต่อไปคือมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้เนื้อเราโปรยไปแล้วยังเหลืออีก สามสี่ ก้อน ใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันดันไปอยู่ไกล กลัวที่สุดเลยคือกลัวมันไปแบบ ไปตีตัวด้านนู้นแล้วก็ค่าสลบมันจะลดลงเงี้ยโคตรกลัวเลยเอาล่ะมีอาการครับผม เดี๋ยวนะ อันนี้กูว่าไม่ใช่เนื้อแล้วไปตีนกไปตีนก เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคค่าสลบไม่ลดครับ ค่าสลบไม่ลดทุกคนได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวมันน่าจะฆ่านกตัวนั้นได้ แม่เราให้กินเนื้อดีๆไม่กินไปตีนกอยู่ได้ โอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นกตายเรียบร้อยครับ มาแล้วมาแล้วมาอีกจุดหนึ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ ลบลบลบ เดี๋ยวมันกินของมันเองเราออกมาเราออกมา ออกมาห่างๆเอาละตอนนี้มันสงบแล้วทุกคนผมต้องพาไอตัวแบบแอนเจนัสขึ้นมาข้างบนเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องโรยตัวลงไปข้างล่างเพื่อไปคุมสถานการณ์นิดนึง อ่ะเอาร่มชูชีพมาก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ถ้าไม่มีนี่คือลำบาก อันเดียวพอ <laughs> ใช้ครั้งเดียวไม่ได้ใช้บ่อย รีโมทเอาออกอ่ะ โรยตัวลงมา เนื้อยังอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้ที่โปรยเอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามกูมาเพื่อ โอ้ยเวรเอ้ยมันกระตุกล่มกูอีก กูลงมาดีๆไอ้เวรนั่นน่ะกระโดดมาโดนล่มกูโชคดีกูวาง sleeping bag ไว้แล้ว โอ้โห เซ็งเลย หาเรื่องให้ยากกว่าเดิม โชคดีอยู่ใกล้ๆเนี่ย เอาละเดี๋ยวเก็บเนื้อก่อน โอ้โหแล้วมืดพอดี มืดพอดีเลยมืดพอดีเลย มาเดี๋ยวไปโปรยเนื้อก่อน มาแล้วมาแล้ว เตรียมเนื้อมาแล้วเพื่อนเตรียมเนื้อมาแล้วเพื่อนเอาไปเอาไป มาแล้วเห็นเนื้อแล้วครับตอนนี้ กินเลยไม่ใช่เห็นเนื้อเห็นกู เห็นกู โอ้โหโอ้ยโอ้ยเกือบโดน โอ้โห แบดบอยช่วยกูด้วย ไอ้เวนเสือกลืมเป่าให้หยุดโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ เมื่อกี้มันมาโดนล่มชูชีพผมทุกคน มันก็เลยเป็นสภาพนั่นแหละ ผมยังไม่ได้กดปลดล่มชูชีพเลยมันกระโดดมาเตะล่มชูชีพแม่งร่วงเลย เวรกรรม ทิ้งของก่อนแล้วกันตอนนี้ จัดไปเดี๋ยวนะ duck meat กูหลุดไปด้วยอันนึง ต้องเอาต้องเอาเอาคืนก่อน ว่าจริงๆแล้วเราพาตัวเอ่อบินได้มาน่าจะง่ายกว่าบิน อยู่ห่างๆหน่อยทุกคนน่าจะพอได้เอาละได้เวลาเก็บซากคืนครับ ซูจิโนโกะก็อยู่ มาเลยขอคืน เรียบร้อยถ้าไม่ใส่ชุดพรางตัวไม่ได้เว้ยตัวนี้ ตัวนี้ต้องใส่ชุดพรางตัว ถอยมาถอยมาถอยมาเอาละดูเหมือนว่าจะเหลืออีกครั้งเดียวครับคุณผู้ชมครับกินเปล่า เรียบร้อยอ่าได้แล้วหูยล่อทั้งวันเลยครับผมไอ้บ้า สุดจริงเว้ยตัวนี้ ทางที่ดีล้อมรั้วดีกว่าถ้าไปล้อมรั้วลำบากมันเดินมั่วนะอ่ะพอมันสลบแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับน่าจะใส่แค่เนื้อ เติมเนื้อเข้าไปเลยเดี๋ยวดู ขึ้น taming เปล่า ไหนตัว taming อยู่ไหนเหมือนมันกินแล้วนี่ ใช่เปล่าวะ สองกล้องดีกว่า นี่ไงมันบอกใช้ raw mutton นะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนั้นเริ่มมากันแล้ว มาหน่อยมาหน่อย bad boy bad boy มาเคลียร์หน่อยด้านหน้ารุดมากันตึมเลยไปบวก บวกเลยเออตีนเคลียร์แม่งเลยไม่โดนวิ่งไว ตามล่ามันได้เออมึงกัดมันไม่ได้เหรอมึงจะเคลียร์มันเพื่อโอ้เวรกรรมกูปวดกระบาลกับไอ้ bad boy จริง เดี๋ยวตอนนี้ต้องเช็คก่อนค่าหิวลงไงบ้างเฮ้ยลงไวอยู่ค่าหิวลงไวอยู่งั้นโอเค งั้นโอเคงั้นโอเค จัดหวดจัดหวด อ่าเนื้อก็เหลือนะแต่ไม่เอาแล้วมันหนักนะครับผมทิ้งแม่งเลย ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เรามาเผาพวกนี้ก่อนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไปวุ่นวายด้านนู้นอีกเผาไป ว่าทำไมตัวบางตัวไม่โดนวะเฮ้ยหน้าแปลกเว้ย กินยังกินยังยังไม่กินนะครับตอนนี้ เอาล่ะตอนนี้ก็ผมพาแอนจนัทไปเก็บนะครับก็ไปคราฟที่ขี่มาเลยนะทุกคน โอเคยังไม่ได้เหรอเนี่ย เฮ้ยจริงๆอ่าผมว่าค่าหิวมันลงไปเยอะแล้วนะ ทำไมมันยังไม่กินวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง มันเสือกไม่ขึ้นในนั่นมาด้วย เอ่อขึ้น tame by anyone โอ้อาการนี่คือแบบ น่าจะบั๊กอยู่ นะครับผมก็เลยไม่ขึ้นว่าจะกินอาหารเดี๋ยวนะเราอาจจะต้องเอาเนื้อออกก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่เดี๋ยวลองใส่อันนี้เข้าไปด้วย อ่าได้นะขึ้นว่ากินแล้วเนี่ยแดกเนื้อปลาทั้งนั้นไอ้บ้า จริงๆมันต้องกินเนื้อมัตต้อนไม่ใช่เหรอ ไม่ไปแดกเนื้อปลาวะ โอ้โหนี่ไงขึ้นมาแล้วเอองงกับมัน เออไปกินเนื้อปลาแต่เนื้อมาต้อนใส่ไม่กิน ในนี้มันก็ไม่ได้บอกว่ากินเนื้อปลาดีกว่าแสดงว่ามันกินเนื้อปลานะเนี่ยเออทุกคน งั้นเราต้องเติมเนื้อปลาเยอะๆจัดไป สรุปเลยคือแดกเนื้อปลาชัดๆเอาล่ะเรียบร้อยครับได้แล้วครับทุกคน กว่าจะได้นะมึงโอ้โห เสียเวลารอเหลือเกินเดี๋ยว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 ให้มันลุยก่อนอ่ะไอตัวนี้คู่ปรับมึงเปล่าเมื่อกี้ ไปเลยบวกเลยท่ามันเยอะอยู่ครับอุ้ยนี่ เอาตีนย่ำครับผม เออมีท่าตีนย่ำตีนเขี่ยแล้วมันโคตรเท่ อ่ะทีนี้เราใส่ที่ขี่กันเลยครับ จัดไปขี่ได้กี่คนไม่รู้เนี่ย มันเป็น double อ๋อนั่งได้สองคนอือหืออลังเว้ย อ่าแล้วก็คือลวดลายเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า สวยงามนะครับจากการตาเลยทีเดียวตัวนี้เคยจับครั้งแรกคลิกขวาคำรามครับผม ได้กด C กด C ตีมเหยียบเป็นไดโนเสาร์ที่ช้ามากเลยนะ กด X เป็นการกระแทกครับพุ่งชน Control Control ยังไม่มี กด Q ไม่มีกด R ไม่มีน่าจะมีแค่นี้มั้งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันต้องโยนไอ้ซูจิโนโกะไปด้วยวะ กด R ข้างบนเวลาขี่จะเป็นการโยนเหรอเห็นมันปิวไปแม่งทุกรอบ <laughs> เออปิวตลอดอ่ะดูค่าพลังหน่อยดิเลือดมา สามพัน เลือดมาค่อนข้าง balance โอเคไม่โกงนะ damage เติมไป speed เติมไปประมาณนี้ เติมแบบ balance balance หูยาวมากเลยโอ้โหไซส์โคตรยาวแต่มันถือว่าเป็นตัวที่สวยมากป้าลองกันหน่อยกัดทีน้ำลายนี่เลยครับคำรามเปิด buff แวะไม่มี buff อะไรอ่ะลองท่ากระทืบกระทืบอุ้ยกระทืบแรงกระทืบแรงแล้วมี skill knockback ครับอีกท่าหนึ่งคือกระแทกครับผม เดี๋ยวนะกระแทกไม่ออกครับเมื่อกี้ ทำไมไม่กระแทกไม่รู้ว่ะอ่ะกัดไป แต่กัดก็ได้อยู่นะอุ้ยได้เนื้อโคตรเยอะเลย spacebar มีไหม spacebar ไม่มีเดี๋ยวลองว่ายน้ำดู ลองว่ายน้ำดูก่อนว่าเป็นไงบ้างอุ้ยตัวสูงว่ะไม่ต้องว่ายน้ำมันตื้น เดี๋ยวลองมากระแทกด้านนี้แล้วกันน่าจะโอเค อ่ะลองกระแทกดูหน่อย มา ไม่ใช่แล้ว รู้สึกว่ามันจะเป็นการ เรียกศัตรูมาตีครับเป็นคำรามเรียกเหรอไม่ไม่กระแทกอ่ะ เฮ้ยจริงๆตอนแรกผมกดแล้วมันกระแทกแล้วมันเปลี่ยนท่าเหรอ สุ่มเฉยเลยเว้ย อ่าไม่เป็นไรช่างมันได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ตัวเล็กตัวน้อยแต่เอาเหรอเอาตีนเหยียบเอาตีนเหยียบเดี๋ยวลองกดท่ากระแทกทีนึง มันจะกระแทกไหม เออมันต้องกระแทกอย่างนี้เลย คืออยู่ดีๆมันก็กลายเป็นคำรามเรียกศัตรูมาหรือมันเป็นจังหวะที่มันอยู่กลางเวหาแล้วไปโดน X ว่ามันถึงได้เป็นท่านั้น อุ้ยตัวนี้อึดว่ะ ตัวนี้น่าจะเลเวลหลักร้อยไหมเนี่ยดิโปโนคัสตัวนี้นะครับตีไม่เข้าเลยเว้ยทุกคน ลองท่ากระแทกหน่อยเออพุ่งชนปิว แรงแรงท่านี้แรง มาเอาตีนอีกรอบนึง อ๋อเดี๋ยวนะกด shift C จะเป็นตะบัดหางเหรอ อ๋อแสดงว่าใช้คู่กับ shift ได้ด้วย โอเค งั้นแสดงว่ามีหลายอย่างใช้คู่ shift ได้ แสดงว่าท่าเมื่อกี้เนี่ยเป็น shift X ที่เป็นการเรียกศัตรูมาอ่าโอเค ท่านี้เป็นการทำให้ศัตรูมาสนใจเรา shift X นะครับผมแล้วก็ shift C สะบัดหางอ่า มี shift Q อีกเปล่า shift Q ไม่มี น่าจะหมดแค่นี้นะถ้า alternate ไหม alternate หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับไม่ติดมันเป็นท่ากระแทก โอเคได้แค่ shift งั้นไปต่อเดี๋ยวนี้ damage เยอะๆ speed เป็นร้อยห้าสี่เลือดประมาณนั้นแหละ ไล่ขึ้นเหนื่อยๆนี่คืออะไรวะ อ๋อการท้าทายมี cooldown นะครับผมดันมาขึ้นเป็นรูปเหนื่อยกูก็นึกว่ามันเหนื่อยอ่ะท้าทายเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเอาไม้หมดเลยจะได้จัดทีเดียวเลยมาเอาตีนกระทืบแล้วกันนั่นแหละอย่างนั้นแหละดีสุดยอดทีนี้สะบัดหางต่อ โอ้แม้แต่กิริมิมัสก็ยังเข้ามาเว้ยท่านี้ถ้าเราใช้ ส่วนน้ำตรงนี้นี่ผมวิ่งผ่านไปได้เลย เพราะว่าไม่มีน้ำไหนลึกแล้วเคลียร์ตรงนี้ดีกว่ามั้งตรงนี้อยู่กันเยอะดี จัดหนักๆเลยสีคิดว่าทั้งนั้นสีคิดว่าทั้งนั้น จัดหวดจัดหวดสองทีตายแล้วตอนนี้โคตรแรงเอาเอาเอาจะแย่งเนื้อหมาจะแย่งเนื้อเหรอ สะบัดหางนี่เก็บซากมาได้ด้วยเลยนะครับผม ลองตีนเหยียบอีกทีเรียบร้อย เวลร้อยสามห้าคาโน่ตายแบบง่ายๆครับ ข้ามไปดูด้านนู้นกันดีกว่าทีนี้เอาเป็นเลือดไปบ้างเลือดไปหนึ่งหมื่นหนึ่ง เลือดก็โอเคโอเค balance ดี แต่ยังสู้กิก้าไม่ได้กิก้านี่จะมาหลังจากจับได้มาสองหมื่นกว่าเออแต่กิก้าสองหมื่นกว่ามันก็เพิ่มขึ้นไปถึงหลักหมื่นยากถ้าไม่ทำการ breed นะตรงนี้เหยียบกาชาคอส โอเคฟาร์มเลยสะบัดหางฟาร์มนะ ได้มาค่อนข้างเยอะเนื้อหนัง เก็บได้รัวๆเดี๋ยวท้าทายหน่อยดีกว่ามั้งมันจะได้เข้ามาตีเยอะๆดีอ่ะเข้ามาเยอะๆหน่อย เดี๋ยวไปล่อด้านนู้นมาด้วยนะจะได้หัวทีเดียว เดินตามมาเดินตามมา แต่เหมือนคาโน่จะตุ๋ยเราได้นะตามไหมไม่ตาม ต้องอยู่ใกล้เท่านั้นนี่หว่าถึงจะโดนอ่ะไม่ตามกูฟาดด้วยหางเรียบร้อยเก็บซากมาในทีเดียว โคตรดีไม่ต้องเสียเวลาไง เอาละตรงนี้ต่อเอ้ยมีตัวตามไม่มีตัวตามไม่เอาได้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 เอาตีนไปแล้วกันจัดเหยียบโดนสอง โคตรเท่ไป ว่ำเอาให้ตายหมด ตอนนี้ไม่เอาเนื้อแล้วจะโดนเดินง่ำจะคว่ำง่ำเข้าไป ขมือบมัน ขมือบมันต้องเอาให้ดิโพโดคัสทีเดียวตายให้ได้ เดี๋ยวมันอาจจะขึ้นน้อยนิดนึงมันยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือของไอ้ mod อีกตัวหนึ่ง Addition นะครับตัวนั้นนี่รู้สึกว่าจะจับอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะมี skill ที่แตกต่างกันค่าพลังต่างกันก็ได้ เดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้ดีกว่า ผมจะต้องเวลให้ตัวนี้ จนกว่าจะฆ่าดิโพโดคัสได้ในครั้งเดียว stamina ก็มาน้อยว่ะ เลเวลของเราค่อนข้างที่จะขึ้นยากมากเลยนะครับในตอนนี้ เออแทบจะไม่ขึ้น เดี๋ยวรอ stamina เราเต็มก่อนค่อยๆเดินไปแล้วกัน ตรงนู้นอะไรใหญ่ๆอัลโลเหรอ อัลโลนี่ก็น่าจะให้เวลเยอะอยู่นะตรงนี้เดี๋ยวสะบัดหาแล้วกันฟาดเข้าไป ตัวเล็กตายเหลือดิโพโดคัสรอดอีกแล้วเหรอ โอ้โหต้องสองดอกเลเวลร้อยสาม เลเวลมันค่อนข้างเยอะขึ้นเขาเลยขึ้นเขาเลย ต้นไม้นี่ก็น่าจะฟาร์มไม่ได้นะกัดกระเด็นครับโอ้โหแรงแรง ถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้แบบเลือดเยอะจริงๆนี่ก็คือสบายมากในครั้งเดียว แบบไม่ต้องเติม damage เยอะ นี่ถ้าเราไปเอา mage นี่ก็ดีนะเอ้ยเจอทีเล็กแล้วว่ะ โอ้ทีเล็กค่อนข้างหายากนะในแบบนี้เจอจนได้ผมว่าเหยียบทีเดียวน่าจะตายนี่เรียบร้อยโอ้โหเอาอยู่เอาอยู่ ทีเล็กทีเดียวเอาอยู่ ดิโพโลคัสมีอีกเปล่า ได้ขั้นเดียวเอง <laughs> เลเวลกูได้ขั้นเดียวเมื่อกี้มันเลเวลน้อยหรือไงวะ น่าจะเลเวลน้อยมั้งเพราะว่าค่าพลังเราได้น้อยมากโอ้โหมีสะท้อน damage ครับเคนโท ขึ้นบนต่อ ตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งเป็นพอเฮ้ยตรงนี้มีหมา Type R หมาป่า Type R ครับเกิดบริเวณนี้จริงๆบรรยากาศมันไม่น่าจะเป็น Type R เลยเว้ย Type R มาได้เฉย ไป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 มีอัลฟาบ้างไหมถ้าเราเจออัลฟาเนี่ยมันจะดี นะเพราะว่ามันจะให้ ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยอัลฟาเอาตรงนี้ก่อนอวดด้วยหางไปก่อน หมาตัวนี้ก็น่าจะ Type R เนี่ยสวยๆโอเค เป็น Type R จริงด้วยเว้ยข้างบนเป็นแหล่งเด็ก อ่ะเจอแล้วดิโพโดคัส ทีเดียวจะตายไหมลองดู ถ้าท่าซีทีเดียวตายคือผ่าน มาลองเหยียบเรียบร้อย แต่ได้แค่เลเวลน้อยๆถ้าเป็นเลเวลเยอะๆมันน่าจะรอดตัวเมื่อกี้มันเลเวลแค่สิบห้าเว้ย ก็เลยทีเดียวตาย เหมือนมันจะไต่ขึ้นเขาไปได้เรื่อยๆเนี่ย แต่มันเหนื่อยง่ายมากเลยนะสำหรับตัวนี้ เอาล่ะทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้นะครับเราก็จบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันยังไงใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ